มันเหมือ เผื่อมันมองเราอยู่ด้วย หรอครับ หรอครับ
อันนี้มันโดนจริงปะเนี่ยใช่ปะ
หึ
มันโดนจริงใช่ไหมปารีสเนี่ย
โดนดิซาร่าโดนโดนจริงไม่ได้ปั่น
คือหลังจบใช่ไหม
ใช่มันโดนมันก็โดนแบบช่วงหลังแบบหลังจากนั้นนิดหน่อยนึงอ่ะ เดี๋ยวผมเรียกพี่เกตมาหน่อยนึง พี่เกตก็ผมเคยผมมาเป็นคนคุยกับพี่เกตเรื่องนี้ไปแล้วว่ามันต้องช่วย
อันนี้คือมันมาบอกมึงเหรอ
หึ
ไอ้ปารีสอะแล้วมึงเห็นเองหรือว่าไง
อะไรอ๋อผมก็เห็นดีเห็นกันหมดอะเห็นกันหมดอะ ว่ามันโดนเรียกอะเห็นกันหมดเลย เพราะว่ามันแสบ
เรียกอย่างเรียกพี่เกตมาดิ ไม่แล้วเหตุผลที่มันไปเรียกเพราะอะไรหมายถึงว่ามันไปเรียกที่สภาหรือเรียกเองหรือว่าไง กูต้องเข้าใจก่อนว่ากูมึงต้องเข้าใจก่อนว่ากูไม่สามารถทำเหี้ยอะไรแบบ สภาที่นี่ได้นะ กูต้องรู้ก่อนว่ามันเรียกที่ไหน
มันอ๋อยังไงก็ได้ คุยกับแม่งตรงเนี้ย ผมว่าไอ้นี่มันไม่ได้คุยเยอะอะไรอยู่แล้วมันน่าจะรู้
งั้นกูเรียกมัน 10M อ่ะมึงก็ไปเรียกมันดิ
เรียกกระสุนได้ไหมเพราะว่าตอนนั้นมันเรียกกระสุน
เอาเงินดิเอากระสุนมาทำเหี้ยอะไร
กระสุนมันหายากนะ มูลค่ามันเยอะนะ หายากกว่าด้วยเงินมันง่ายไป
กระสุนได้300กับเงิน 10M
อืม
ก็ได้กำไรล้านหนึ่ง
กระสุนยัง กระสุนอันนี้กว่าสมมติถ้าตีไปกระสุน30,000เนี่ยเดี๋ยวพอไกลๆมันก็ไม่ได้30,000ด้วยไง เพราะว่าอย่างอะถ้าเรื่องสภาผมเข้าใจว่ายังไงมันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันต้องรู้อะเพราะว่ามันมาช่วย SMD แล้ว SMD อะไปเรียกคนที่ช่วยแก๊งผมอะมันก็คือแบบกลับกันอะพี่เข้าใจใช่ไหม
อืม
ว่า นั่นแหละมันต้องรู้อยู่แล้วสายฟ้ามันไม่น่าโง่หรอก มันอยู่ไหมว่าเฮ้ยมึงมายังเนี่ย โหล มันไปทำน้ำท่อมมันก็ไม่รู้
เรียกเพื่อนเรามาเลยเรียกเพื่อนเรามานี่มาเลยมันมาตรงเนี้ย
โหลได้ยินปะ
ได้ยินฟ้าได้ยิน มีเรื่องคุยนิดหน่อย
ว่า เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยว มึงเรียกน้องๆมึงมาก่อนก็ได้
เรียกมาใหม่อ่ะ
มันต้องใช้หลายคนฟังอ่ะ
คุยเลยก็ได้ แจ็คสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
คุยอะไรวะ
เดี๋ยวเนี่ยให้พี่จะคุยเลยก็ได้พี่
ไปสายฟ้าไปไม่สายฟ้าไปเรียกปารีสทำไม200แม็กอะอันนี้หลังจากจบ
มึงมาเวไหนนี่ ฮะ
SMD อะไปเรียกทำไมอะ
เรียกปารีส200 เมก
ตอนที่มึงไปช่วยเอ็มดีอะไรเอ็มดีมันเรียกมึงจำได้ปะ
จำได้
เออ
เออเรียกมันเพราะอะไรอะเหตุผล
ไม่แต่ กูไม่ได้เรียก
อ้าวใครเรียกอะ
พี่ตอดนู่นเรียก
เอ้า
ก็ผมยังบอกไอ้ปารีสอยู่เลยผมบอกว่ามึงไปสภาดิเขาขอเขาตอบมึง400 แม็กกับสภาช่วยได้ผมยังแนะนำมันอยู่เลย
แล้วเราไปเรียกเพราะอะไรครับไปเรียกเพราะอะไรตอนนั้น หมายถึงว่า SMD อะ
โดนเพราะอะไร
SMD อะไปเรียกเขาทำไมอะสายฟ้าอยู่ในเหตุการณ์ป่ะตอนนั้น
ตอนนั้นผมไม่อยู่ ผมอยู่แค่ตอนที่เขาเรียกคุยที่แลนด์แต่หน้าสภาผมไม่อยู่
แล้วเขาเรียกเพราะอะไรนะ
เห็นบอกว่าเรียกเพราะไอ้ปารีส
ช่วยแล้วมันเฮด
ไปช่วยดัมเบิลเฮดนะ
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรวะ
อืมน่าใช่
แล้วสายฟ้าก็ไปช่วยไอ้นี่เหมือนกันไงเอ็มดีเหมือนกันไง
ไอ้หลุยส์ก็ไปช่วยกากีนังทำไมผมไม่เรียกทำไมผมก็ไปเรียกกากีนังได้ดิใช่ปะ
หรือไม่งั้นทางนั้น
หรือจะหรือไม่หรือถ้าจะเอารูปแบบนี้เหรอหรือว่าไงถ้าจบแล้วไปเรียกของหรือว่าอะไรถ้าจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้อะ แต่วันนั้นนะผมบอกพี่ต๊อดเป็นไอผมมาบอกพี่ต๊อดไปแล้วว่าเรียกเยอะไปผมยังแนะนำไอ้ปารีสให้ไปคุยที่สภาอยู่เลย ไม่งั้นจะมีสภาไว้ทำไม
ไม่ไม่น้องมันผิดอะไรแค่มาช่วยอะตัวมันไม่ได้ผิดอะไรเลยอะ ก็สายฟ้าก็มาช่วยได้ดีก็แฟร์นะก็
อืม
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยก็มีแพ้มีชนะมันก็ปกติปะ
ใช่ครับใช่ผมไปเล่นเอาสนุกไงไม่ได้อะไร
เออ ใช่เออตัวสายฟ้าก็ยังรู้ตัวเลยว่าทำไมไม่ห้ามหน่อยอะหมายถึงว่าไม่ก็คือเจรจาช่วยแล้วแล้วก็โดนอยู่ดี
ใช่ครับใช่ ตอนนั้นผมก็ช่วยคุยนะ อืมแต่ผมตัวผมเองอะผมกลับแก๊งแล้ว
เอางั้นผมเรียกสายฟ้า200แม็กเท่าปารีสเลย จะได้แฟร์ๆไง เพราะตัวปารีสมันก็ช่วยอ่ะสายฟ้าก็มาช่วยได้ดีละแต่ว่าพอออกไปปุ๊บปารีสเป็นคนโดนคนเดียวมันก็ไม่แฟร์สำหรับปารีสปะถ้างั้นสายฟ้าก็ต้องโดนด้วยอะ ไม่งั้นมันก็จะถ้าจะให้เกิดรูปแบบนี้มันก็ทำได้นะกับแก๊งอื่นมันก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าไม่อยากให้เรียกก็เอาของที่ไปเรียกอะคืน
อืม
ก็แฟร์ดีปะ เพราะว่าก็สายฟ้าจ่ายมาให้ดับเบิลเฮดปุ๊บสายฟ้าก็ไปเอาที่ SMD คืนจบจะได้ไม่มีใครเสียอะไร ง่ายไหม คุยกันง่าย
ผมว่าที่พี่พูดมามันง่ายแต่สุดท้ายแล้วผมมองว่ามันก็จะวน loop เข้าดัมเบิลเฮดแบบว่าเหมือนช่วยซาร่าไงถูกไหมแต่ถ้าให้มองในมุมนึงก็ไม่ต่างเพราะว่าผมก็ไปช่วยเอ็มดีเหมือนกัน
ๆอ้าวเออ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  อ่า
อืม
งั้นก็สายฟ้าก็จ่ายมา200 แม็กเท่าปารีสอะ ไม่รู้ว่าจำนวนเท่าไหร่ก็จ่ายมาเท่าที่ปารีสจ่ายวันนั้นอะ
โอเคครับพี่แป๊บนึงนะครับพี่ มึงต้องอธิบายให้เขาฟังด้วยเว้ย
เอายังไงอ่ะ
ที่มึงบอกกูอะมึงต้องอธิบายให้เขาฟังด้วย
ไม่เกี่ยวกับ SMD กูจะคุยกับฮิโรชิ
ไม่คือเมื่อกี้น้องมันเดินมาบอกมันบอกว่าจริงๆไม่ได้จะเรียกแต่คือซาร่ามันมาเล้าด้วย ที่ไอ้หลุยบอกเมื่อกี้ ไอ้หลุยมึงลองเล่าให้เขาฟังดิ
ก็ไอพี่บารี่อะเขามาเล่าตอนจบแล้วก็ตอนในไฟท์แล้วผมแล้ว จังหวะเราแล้วแหละแล้วคนในแก๊งมันพูดเสียงเดียวกันว่า มันเล่าเองอะ เลยตอนนั้นก็เลยไปเรียก
อ้าวมันแสดงว่าจบแล้วมันก็ไม่ฝั่งใครไม่จบอะถ้างั้น
ก็จะไป
เราที่ไหนที่สภาป่ะครับหรือว่า
นี่ไม่รู้แล้วครับ
อ้าวหลุยไม่อยู่เหรอวันนั้น
คือถ้าไอ้ช็อตหน้าแลนด์อะผมอยู่แต่หน้าสภาผมไม่รู้แล้ว
แต่เอ็มดีไม่เกี่ยว
หลังจากนั้น
ฟังเฉยๆครับ
ก็ผมว่าก็เนี่ยก็คือสิ่งที่แฟร์และเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วถ้าไม่งั้นก็ฮิโรชิก็ต้องเดือดร้อนอะ ผมไม่เรียก MD ก็ได้ผมเรียกฮิโรชิดีกว่าง่ายกว่า
หวัดดีครับ
จะจ่าย200 แม็กหรือเปล่าหรือว่าจะเอาเพิ่มอีกหรือว่าจะเอา300หรือเอา400
ตอนนี้ผมขอคุยกันแป๊บ นึงไอ้เต็ง
เดี๋ยวพี่มีอะไรกันอะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้วิปเปอร์นะ
ฟังฟัง ฟัง
ฟังไว้ก่อน
อย่าเพิ่งถาม
โอเคโอเคโอเค
ไม่เรา ADD แม่งมีสิทธิ์อะไรไปเรียกวะในเมื่อมันจบไปแล้วอะก็แพ้ไปแล้วมันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้วะหรือว่าไง
มันเอาเรื่องอื่นไปเรียกว่าผมไม่ชัวร์
หรือว่า หรือว่าแค้นหรือว่าอะไร มึงไปเรียกเด็กแก๊งที่ tier ต่ำกว่ามึงแมนจริงเหรอวะกูถามจริง
เห็นว่ามันพูดเรื่องนี้มั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปากดีอ่ะ มันก็เลยแบบมันก็เป็นข้ออ้างในการเอาไปเรียกอะแค่นั้นเอง ในมุมผมอะนะ ถูกปะถึงมันจะบัฟหรืออะไรมันก็อยู่ในชุดไดมอนเฮดไง มันด่าในชุดไดมอนเฮดอะที่ด่ากับเดมดี
มีใครมีข้าวขายไหมครับมีใครมีข้าวขายไหมครับ เลข566ครับ566ครับ
อันนี้กูอันนี้ก็แฟร์สุดแล้วนะ เพราะว่า ก็ต่างคนต่างเข้ามาช่วยกันแล้วกูก็เอ็มดีก็เรียก ปารีสแล้วกูเรียกสายฟ้าก็แฟร์ดีนะ
เออแล้วถ้าพวกผมไม่ให้อะพี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยอันนี้ไม่เป็นไร ถ้าอยากเหนื่อยก็ไม่เป็นไรชิวๆอยู่แล้ว
มึงชัวร์ใช่ปะเนี่ย
ไม่มึงอยากเหนื่อยใช่ปะล่ะกูได้หมดนะกูว่างด้วยช่วงเนี้ย ถ้ามึงอยากเสียมากกว่า200แม็กก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไร กูไม่ได้อยากกดพวกมึงด้วยซ้ำ6 ล้านแรกกับถ้ามึงจะเล่นนะกูเล่น50ใบขึ้นนะ บอกก่อนนะ
มันมีวิธีนะฟ้าแต่ว่ามึงคุยแล้วใช่ปะ
กูคุยกันแล้ว
มึงเดี๋ยวกูมึงเห็นกากินังปะน่ะก็กูเล่นแบบนั้น50กว่าใบอะแล้ว55ใบก็ได้หมดกูเล่น50ใบขึ้นอะถ้ากูจะเล่นนะถ้ามึงจะเล่นเรื่องเนี้ยกูได้หมดเลยนะไม่มีปัญหา แล้วพอมึงแพ้กูจะเรียกมึงต่อด้วยกูจะตีมึงเรื่อยๆจนกว่ามึงจะจ่าย200แม็กอะ มึงอยากเจ็บก็ลองดู มึงรู้อยู่แล้วกูนิสัยยังไงกูเอาจริงอยู่แล้วสายฟ้ากูไม่ได้ขู่อยู่แล้ว
รถใครบักอะพี่อะ รถใครเนี่ยพี่
ไปสภาเลยก็ได้พี่อย่างนั้นอะ
ได้เลยไม่มีปัญหาไป
สวยพี่สายฟ้าสายฟ้าที่ผมรู้จักต้องเป็นอย่างนี้แหละ
รถจิ๊บว่างครับรถจิ๊บว่าง
ว้าว
นี่แหละพี่สายฟ้าพี่ชายผม
ว้าว
เดอะเบสพี่